สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอบถามวิธีการแก้ไขอาการปั๊มรุ่น TQ ซีรีส์เบื้องต้นนะคะ ว่าถ้าเกิดเราใช้งานไปได้สักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วเราเจอปัญหาปั๊มเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขเบื้องต้นด้วยตัวเราเองได้อย่างไรจากช่างผู้เชี่ยวชาญนะคะ สวัสดีค่ะช่างมี
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่คะถ้าเกิดว่าเราเจออาการปั๊มเบื้องต้นว่าปั๊มไม่ทำงานเนี่ย เราจะตรวจเช็คจากส่วนไหนได้
ครับถ้าเบื้องต้นเนี่ยปั๊มไม่ทำงานครับ
ได้คะช่าง ค่ะ
ให้ ตรวจสอบระบบไฟก่อน
ค่ะ
ระบบไฟที่บ้านเราว่ามันมีการ ใช้งานได้ปกติไหมอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
ครับ ขั้นต่อไปก็ลองหมุนที่เพลาดูนะครับ ตัวนี้
เพลาตรงไหนเอ่ยอ๋อตรงนี้นะคะอ๋อค่ะ
จะมีด้านหลัง ใช่ ใช้ไขควงแฉกนะครับลองหมุนดูว่าเพลาเนี่ยมันติดขัดมันล็อกอะไรอย่างนี้ไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขั้นต่อไปก็คือถ้าเกิดปั๊มเนี่ยมันใช้งานมาแล้วแล้ว มีการติดตั้งไว้ด้านนอกภาย
ค่ะ
ด้านนอกอาคารเนี่ย จะอาจจะเป็นโดนน้ำฝนหรือว่าน้ำจาก
อืม น้ำฝน
จากจากท่อ ท่วมขังทำให้ตัวปั๊มเนี่ยเสียหาย อันเนี้ยจะเป็นอาการหนักและ
ค่ะ ค่ะ
ให้แนะนำส่งกลับมาที่บริษัทจะดีกว่า
อ๋อจะดีกว่า
ครับผม
เออแล้วถ้าเกิดว่ากรณีที่ว่าปั๊มไม่ตัดการทำงานแต่ว่ามีน้ำไหลน้ำแรงปกติ
น้ำ ปั๊มไม่ตัดการทำงานอย่างแรกเลยให้เช็คที่ระบบ หน้าแปลนทางเข้าทางออกเรื่องท่ออะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม
ว่ามันแน่นไหม
ค่ะ
สภาพตัวยางแจ็คเก็ตตัวนี้ครับว่ามันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่แตก
ค่ะ
รายงานอะไรเงี้ยฮะ ครับแล้วก็ สาเหตุต่อไปก็จะเป็น แหล่งน้ำที่เข้ามานะครับจากทางเข้าเนี่ยมันมีเพียงพอไหมถ้าเกิดน้ำมันน้อยเกินเนี่ยมันจะดูดอากาศเข้ามา
อืม
ครับแล้วน้ำมันจะไม่เต็มระบบมีอากาศผสม
ค่ะ
มันก็จะทำให้แรงดันน้ำเนี่ย ไม่ไม่ไม่ถึงทำให้ pressure ไม่ตัดการทำงานครับ
อืมค่ะ
อ่าขั้นต่อไปก็คือ มีน้ำแรงไหลแรงกว่าปกติเลย ก็อันเนี้ยก็จะจะเป็นเทคนิคนิดนึงก็คือต้องเปิดกล่องไฟออกมานะครับ
อ๋อ
เปิดกล่องไฟออกมาดู
กล่องไฟกล่องไฟตรง
ตัวนี้เลยครับอ่าจะมีน็อตยึดอยู่สามตัวนะครับ
บริเวณนี้อ๋อค่ะ ค่ะ
สามตัวปุ๊บเปิดออกมาให้ ข้างในเนี่ยจะมีแผง control นะครับให้เราดูเช็คตัวแผง control มันจะมีไฟ แอล อี ดี สถานะบอกอยู่เขียวกับแดงนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกัน
ค่ะ
อ่าถ้าเกิดไฟสีเขียวติดค้างนะครับ ไฟสีเขียวติดค้างเนี่ยมันจะบอกถึงสถานะของตัว check valve
ค่ะ
check valve เนี่ยมันปิดไม่สนิทอ่าเราก็มาดูว่ามันมีขยะหรือว่าตัว check valve ยางมันเสื่อมสภาพอ่ายาวอย่างเงี้ย
อืม
มันมันย้วยอ่าทำให้ปิดไม่สนิทตัวไฟ แอล อี ดี สีเขียวเนี่ยมันจะฟ้องขึ้นมาเลยว่าตัว check valve ของคุณตอนนี้มันไม่ปกตินะอ่า
อืม
ครับแล้วตัวที่สองเป็นไฟ แอล อี ดี สีแดง
ค่ะสีแดงนะคะ
อ่าถ้าสีแดงติดอยู่นะครับ ก็ให้สันนิษฐานเลย ตัว pressure switch อาจจะแข็งไปโรงงานตั้งค่ามาสูง
อืม
เราสามารถปรับลงได้แต่ว่าแนะนำ ให้สอบถามช่างผู้ชำนาญการในการปรับดีกว่า
ค่ะ
ครับ
เกิดว่าปั๊มทำงานเองแต่ว่าไม่มีการใช้น้ำนี่เกิดจากอะไรคะช่าง
ครับอาจจะ
ตรวจสอบจากตรงไหนได้บ้าง
ถ้าเกิดปั๊มยังทำงานอยู่ไม่มีการใช้น้ำเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ตามบ้านเราที่เกิดที่ต่อเนี่ยที่ทางออกมันจะมีบอลวาล์วให้เราปิด แล้วก็เช็คดูว่าปั๊มเนี่ยตัดไหมถ้าปั๊มตัดเนี่ยแสดงว่าอาจจะมีจุดรั่วจุดซึมที่ท่อ
อืม
ที่ ใช้งานของเราถ้าเกิดปิดแล้วปั๊มเนี่ยก็ยังทำทำงานเองอยู่ก็ให้ตรวจสอบว่าตัวเช็ควาล์วทางเข้านะครับ อาจจะชำรุดมีน้ำย้อนกลับไปที่ถังได้นะครับ
แล้วถ้าเกิดกรณีที่ว่าใช้งานไปแล้วปั๊มทำงานตัดต่อบ่อยนี่เกิดจากอะไรคะ
ตัดต่อบ่อย
ค่ะ
ครับตัวนี้ ตัดต่อบ่อยใช้งานมาสักระยะหนึ่งหรือว่านานแล้วเนี่ย ตัวแผง control มันอาจจะมีปัญหา
อืม
ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้อย่าลืมกด subscribe ช่อง Best Pump Locate ของทางบริษัทเราด้วยนะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ